ตอนนี้มาถึงสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับ ก็จะมาดูครับ ปลาเด็กๆกำลังเดิน น้องการ ก็ถึงแล้วนะครับ ก็ไปหาซื้อตั๋ว เตรียมเข้านะครับตอนนี้ น้องมายเป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม
ร้อนค่ะ
<laughs> ตอนนี้กำลังจะเข้าไปดูปลากันนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ใน พิพิธภัณฑ์ปลานะครับ ตอนนี้ก็เป็นการล้างมือก่อนที่จะไปดูปลานะครับ เขาบอกห้ามเข้าเห็นไหม ใช่เขาห้ามเข้า ปลานะครับ เห็นเลย อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มีปลานะครับปากกานิ้วมือ อันนี้เหมือนเป็นห้องนะอุ้ย ก็ทาง มุมนี้ก็จะเป็นแมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุนพระจันทร์เป็นสีได้ การมาดูแมงกะพรุนเนี่ย อ๋อนี่เป็นแมงกะพรุนนะครับ เต็มหมดเลย หลายช่องมาก เป็น อันนี้เป็นแมงกะพรุนพระจันทร์นะครับโอ้โหนุ่มนิ่มมาก เป็นสีสวยงาม
มันเปลี่ยนสี
มันเปลี่ยนสีได้เนี่ย
เยี่ยวเลยเหรอ
ใช่อันนี้แมงกะพรุนการดู ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นี่เป็นโอ้มุมกล่องปลาอะไรเนี่ย ฮะปลาผีเสื้อครีบยาวอันเนี้ย เนี่ยการอันเนี้ยเขาเรียกปลาผีเสื้อครีบยาวตัวนี้ นะครับ สวยงามมาก อันนี้ปลาอะไร เหมือนปลาอะไรนะเหมือนปลาขยงเลย เขาเรียกว่าปลาปิ่นแก้วนะครับเนี่ย มันจะอยู่กันเป็นกลุ่ม อันนี้เป็นปลาไหลลาย นะครับโอ้ยไม่นะ มันอ้าปากเห็นไหมเนี่ย
เต้าเลย เป็นเต้าเลย ดุมากเลย
อันนี้เป็นปลาสิงโตปีกยาวนะครับ อันนี้ปลาอะไรกัน ปลาสิงโต อันนี้ปลาสลิดทะเลสาบอะไรนะ
ไอ้มันโผล่มา
ตรงไหนอะ
น่ะตรงนั้นอ่ะ
ไอ้รู้อะ ตัวอะไรอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะปลามันอยู่
มันไม่มีชื่อบอกอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยใช่ไหมมีนาอันนี้ปลาการ์ตูนใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ อันนี้ อะไรเนี่ยเงาเต่าเหรอ เงาสัตว์ทะเลนะครับเด็กกำลังเล่นสัตว์ทะเลกันอยู่ หมดแล้ว โอ้อันนี้เป็นมุมของปลาหลายๆชนิดนะครับ โอ้อันนี้ก็เป็นอุโมงค์ปลา อุโมงค์ปลานะครับโอ้โห ปลาว่ายเต็มเลย นี่อันนี้เป็นอุโมงค์ปลาครับอันนี้เขาเรียกอะไรปลาเก๋าเลย ฮะมินา
อะไรก็ไม่รู้
อ้าวทำไมไม่รู้อ่ะ ปลากระเบน ข้างบนนะครับมีอุโมงค์อีกด้านบน ไปมีนาไปนั่งมีนาไปนั่ง กำลังถ่ายรูปกันนะครับ จบจากอุโมงค์ปลาก็จะเป็นทางขึ้นทางขึ้นไปดูแล้ววิ่งไปดู โอ้ย นี่ตรงนี้จะเป็นปกติตรงนี้นะจะเป็นโชว์ดำน้ำให้อาหารปลาครับตอนนี้เขางดโชว์ ตอนนี้ก็ปลา ถึง บริเวณ ทางออก หอย สามหอยมหัศจรรย์นะครับ อันนี้ บริเวณด้านนอกครับ หอย อันนี้หอยอะไรนะหอยมือเสือ โอ้โห ไปออกมาแล้วครับออกมาบริเวณด้านนอก ก็จะไปหาอะไรกินแล้วถ่ายรูปกันนักดำน้ำเลยเหรอ นักดำน้ำก็เต่า หันหน้ามาหันหน้ามา สิ้นสุดครับตอนนี้ก็ออกมาหาอะไรกินแล้ว นี่ครับของกินเยอะแยะมากมายเลย นี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยตรงเนี้ย